เปลี่ยนที่ให้ค่ะ ไม่ใช่เปลี่ยนที่ให้ก่อน เดี๋ยวให้กินข้าว โอ้ย เออ เอา โอเค หมดหม้อเลย หมดแล้วโอเค คุ้มแล้ว ไม่มีหมดแล้ว โอ้ย สวัสดีกับบรรยากาศเช้าๆนะคะ เช้าๆวันนี้น้องสุพจน์แฉะมากค่ะ อ่า ตรงนี้เราเปลี่ยนหลักใหม่นะคะ หลักตรงนี้นะคะ เพราะว่า อ่า หลักนี้เละเลยค่ะ เละเลยเมื่อคืนนี้ค่ะ ตรงนี้เละเลยค่ะ อ่า ที่น้องอยู่เมื่อคืนนี้ค่ะ เพราะว่าฝนตกหนักมากเลยเมื่อคืนค่ะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ดูสภาพ <laughs> ตอนนี้คือควานก็ได้ทำการเก็บ ไม่รู้ว่าจะแห้งไหม วันนี้ไม่มีแดดออก วันนี้ย้ายมาอยู่ตรง ตรงใหม่ค่ะ จะได้ไม่แฉะหน่อย ตอนเช้าๆชอบกินข้าวที่ ให้แม่ป้อนข้าวค่ะ ป้อนข้าวทุกวัน เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนนะคะ ตกทั้งคืนค่ะ ตอนนี้ก็ยังรินๆอยู่นะคะ แต่ตอน ตอนกลางคืนจะตกแรงค่ะ ตกแรงหน่อย เช้าก็จะรินๆนะคะ อ่า อยากให้หยุดตกกลางวันนะคะ เพราะว่าช่างจะได้ทำบ้านให้น้องค่ะ สร้างบ้านให้น้องให้เสร็จ เพราะว่ากำลังขึ้นโครงหลังคาแล้วค่ะ ที่เห็นนะคะ ขึ้นโครงหลังคาแล้ว น้องจะได้อ่ามีบ้านอยู่ไม่ตากแดดตากฝนสักทีอะ เอาถอยปะปะปะ อ่า คืนคงนอนไม่เต็มอิ่มนะคะฝนตกแต่ตื่นมาดูเห็นนอนอยู่นะคะนอนกลางสายฝนเลยนะคะ ตกยังไงก็นอนได้ อ้าวอ้าวเล่นแล้ว พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าป่านะคะจะพาเข้าป่าไม่พาไปอาบน้ำแล้วเพราะว่าอาบทั้งคืนแล้ววันนี้ แต่น้ำไม่ไหลก็คงจะพาใส่บาตรไม่ได้นะคะวันนี้เพราะว่าไม่มีน้ำมาให้อาบก่อนใส่บาตรเลย <laughs> วันนี้จะพาเข้าป่าค่ะกินต้นไม้ใบหญ้าสมุนไพรนะคะวันนี้ เพราะว่าเปียกปอนมาทั้งคืนแล้วไปหลบนอนในป่าดีกว่าวันนี้ สภาพดู <laughs> ดูไม่ได้ โคลนเต็มหน้าเลย สุพจน์เออเออไม่เห็นลูกตาแล้วนะคะเพราะว่าโคลน <laughs> เล่นโคลนเยอะ ลูกตาหายแล้วเนี่ย เอา คุณแม่แล้วเนี่ยเอา รู้นะแม่ถือกล้องเข้ามาก็ ไม่เอา เออ อ้าวอ้าวอ้าว แอบะเนงเนง ปะปะปะเออ อ่า ไม่เอา วันนี้คงจะพาขึ้นป่าแน่นอนวันนี้ค่ะเพราะว่า เปียกปอนมาทั้งคืนแล้วนะคะจะพาไป หากินใบไม้ใบหญ้าสมุนไพรในป่านะคะวันนี้ เออ จะเล่นค่ะจะเอาเก้าอี้ไปเล่นละ ก็หวังว่ากลางวันฝนคงไม่ตกนะคะ ช่างจะได้สร้างบ้านให้กับน้องให้เสร็จไวๆค่ะ ช่างรับเหมาของเรานะคะ ฝนก็มาแล้วฝนมาแล้วค่ะน้องก็ยังสร้างบ้านไม่เสร็จ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะเข้ามา ติดตามน้องสุพจน์ให้ด้วยนะคะติดตามค่ะ ติดตาม ให้กำลังใจน้องนะคะกับการสร้างบ้านครั้งนี้เติมคะแนนให้กับน้องได้นะคะน้องยัง กว่าบ้านจะเสร็จนะคะ มันก็อยู่ที่ช่างรับเหมาด้วยนะคะว่าเขาจะเร่งงานให้เราขนาดไหนนะคะ แต่ก็ยังว่าล่ะค่ะไฟดับบ่อยค่ะคงไม่เสร็จง่ายหรอกไฟก็ดับนะคะฝนก็ตกโอ้โหอุปสรรคเยอะค่ะอุปสรรคเยอะช่วงฤดูกาลนี้ค่ะ วันนี้ทั้งวันจะแห้งคงไม่ <laughs> ถ้าแดดออกก็คงไม่แห้งอ่ะวันนี้ บ้านของน้องนะคะบ้านของน้องค่ะอยู่ติดป่าหญ้าของเราค่ะ แน่โต๊ะนึง
เออ โอ้มันกินมันล้มเลยตั้งใหม่
ตั้งได้เอาทำลมได้ก็ตั้งได้เนาะเก้าอี้เนี่ยเอา ตั้งเองค่ะทำลมเองก็ตั้งเอง ไงก็ฝากแม่ๆค่ะแม่ๆ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะคะเข้ามา ติดตามน้องสุพจน์ให้ด้วยนะคะ เพื่อยอดซับจะได้ขึ้นกับเขามั่งนะคะสวัสดีนะคะวันนี้กับเช้าๆของเรานะคะกับน้องสุพจน์ของเรา <laughs> เปียกปอนแฉะไปหมดนะคะ สวัสดีค่ะโอ้